แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้
และวันนี้ก็มาถึงนะครับ วันที่แม่ทัพกุ้ง
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ปลดเกษียณ
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้
พิธีอำลา วันปลดเกษียณของแม่ทัพกุ้งนะครับ
มันจะเป็นเช่นไร
ขอบคุณมากๆสำหรับสิ่งทุกอย่างที่รักประชาธิปไตย
ก็จะไม่เสียใจ
รักประเทศชาติ
กับสิ่งที่เราได้ทำ
รักแผ่นดินไทยขอบคุณมากๆครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทหารไทยแนวหน้ารักทหารไทยไปกับช่องเรา
ฟ้าและดินไม่เห็น
Alert Thailand ฉุกเฉินประเทศไทย
ไม่เป็นไร
ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม
ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ
ขอบคุณมากครับ
แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่า